คุ้มครองทุกคน วันนี้เราจะพาทัวร์หวัดดีวันอาทิตย์
เพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทัวร์รอบ area ที่เราอยู่บริเวณร้านนะคะ อยากจะให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง คือร้อนมากแค่ไหน มีต้นไม้ มี เอ่อ ความเป็นอยู่ยังไง บ้างนะคะ โดยเอ่อโดยรอบ ที่เราอยู่นะคะ บางทีเราอาจจะพูดตุกๆกักๆก็ต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ ใครที่ควานหาชื่อช่องเราไม่เจอบางทีเจอ เอ้ย เจอชื่อนั้นชื่อนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีเรา เปลี่ยนชื่อช่องมาประมาณร้อยรอบ เพราะว่า เรา search หาชื่อช่องเราไม่เจอจากช่อง YouTube นะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาชื่อนี้ แล้วเพื่อนๆก็ยัง search หาไม่เจออีก เดี๋ยวอีกสักพักเราก็ต้องมีการเปลี่ยนชื่อช่องอีก เราก็เลยจะบอกมาณที่นี้นะคะ ก็ต้องขอขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วสิ่งไหนที่เราทำออกมาถูกใจไม่ถูกใจชอบไม่ชอบ แล้วก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่า เราก็ตั้งใจทำเท่าที่เราทำออกมาได้นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆชอบวิดีโอหรือคลิปไหนที่เราทำออกมามันดีมันเออโอเค ถูกใจฝาก ติดตามกด subscribe ติดตามกับช่องให้เราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์ค่ะ
หน้าร้านในตอนนี้นะคะ เป็นไงคะ รถเยอะไหม ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เมืองเป็นไงคะ ต้นไม้อากาศร้อนนะคะ บรรยากาศหน้าร้าน วันนี้ร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องเอ่อจะเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับคุณลุงนะคะ ยังไม่มีที่ไหนเปิดเลยนะคะ นี่บรรยากาศของที่นี่นะคะ เป็นไงคะเพื่อน นี่ร้อนมากเลยนะคะ แถวบริเวณเอ่อ มอลที่เราอยู่นี่คะ ศูนย์อาหารหรือร้านค้าเยอะๆเนี่ยค่ะ ดูสิคะ เพื่อนๆเคยเห็นต้นกระบองเพชรไหมเอ่ย ยังไม่มีร้านไหนเปิดสักร้านเลยนะคะ เพื่อนๆ ยังไม่มีร้านไหนเปิดเลยนะคะ น้ำมันนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาปั๊มน้ำมันนะคะ มีนี่ด้วย ที่นี่เขาก็จะล้างรถให้บริการกันอย่างนี้นะคะ เป็นไงคะเพื่อนคนบรรยากาศร้านแมคโดนัลล์นะคะ ขาย to go อย่างเดียวนะคะ ที่นี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะคะ แบบเติมเอง อากาศร้อนมากค่ะเพื่อนๆ ยังไม่เปิดขายในร้านนะคะ บรรยากาศร้านยางนะคะ ไม่เปิดนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เลยไม่เปิดนะคะ ดิฉันก็ลืมไปเลยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ บรรยากาศรถเป็นไงคะ บ้านเมืองของที่นี่ บรรยากาศร้านต่างๆนะคะ นี่ก็ร้านขายที่นอนนะคะเพื่อนๆ เงียบเหงาตามปกติ มีใครเคยเห็นต้นไม้ที่เมืองนี้ไหมคะ ที่อาริโซนาเป็นไงคะ สวยไหมคะ บ้านเมืองที่นี่ นี่นะคะ ต้นไม้นะคะ สีเหลืองชมพูสีเหลือง เราอาจจะยังพูดไม่เก่งมากนะคะ แต่เราจะพยายามดูทุกร้านค่ะ นี่ร้านแว่นตานะคะ ไม่เปิดนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ร้านแว่นก็เลยไม่เปิดค่ะ เปิดแต่ร้านอาหารทั่วไปปกตินะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ มุมนี้เป็นไง ที่คุณอยู่เป็นไงบ้าง วันนี้เราเจอคุณลุงนะคะ คุณลุงมา เราได้ทำอาหารให้คุณลุงนะคะ ที่เป็นคุณลุงไร้บ้านนะคะ เราได้ทำอาหารให้แล้วก็ไม่สามารถเอาออกไปให้คุณลุงได้ เพราะคุณลุงมีอาการไอหนักมาก เหมือนลุงไม่สบายนะคะ เราเลยต้องถ่ายดูคุณลุงอยู่ในร้านนะคะ อันนี้ร้านพิซซ่า พิซซ่าเปิดให้กินในร้านแล้วนะคะ วันนี้พิซซ่ามีหน้าอะไรบ้าง ว้าว พิซซ่ามีหน้านี้ น่ากินมากเลยค่ะ หน้าชีสนะคะ เป็นไงคะ ร้านบุหรี่ช็อปเพื่อนเราเอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณลุงที่เคยให้อาหารไปแกกลับมาแล้วนะคะ แกกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาหน้าร้านแต่ แกมีอาการไอค่ะ แกมีอาการไอ แกมาขออาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะ Yeah, okay, I make for you. He want wonton soup นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารให้เขานะคะ เขามีอาการอาหารออกไปให้คุณลุงนะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะออกไปคุยกับคุณลุงได้นะคะ เพราะว่าคุณลุงมีอาการไอค่ะ คุณลุงหิวข้าวมาก เราทอด egg roll ให้คุณลุงนะคะ แล้วก็มีอาหารนะคะ ที่เราให้ก็มีอ๋อ egg roll ที่ดีที่น่ารักนะคะเขามาเขาหิวข้าวมากเลยค่ะคุณลุงวันนี้มา มานั่งรอหน้าร้านนะคะจำได้ไหมคะที่ คุณลุงมามาเยี่ยมเยียนเราอีกทีเราคนเราต้องมีน้ำใจให้กันนะคะไม่ว่าเล็กน้อยหรือมากมายแค่ไหน เพื่อนร่วมมนุษย์นะคะ แต่วันนี้คุณลุงมีอาการไอค่ะเพื่อนๆซึ่ง ไม่สามารถที่จะเข้าไปหาคุณลุงได้เมื่อกี้ลืมเก็บภาพนะคะตอนที่เราเอาอาหารไปให้เราต้อง สวมถุงคลุมตัวเราเพื่อไม่ให้ติดเชื้อโรคนะคะ คุณลุงหิวมากค่ะ อยากให้คุณลุงทานให้อร่อยนะคะเราบอกไม่เป็นไรค่ะนั่งตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเกรงใจนั่งกินเลย เพื่อนๆดูนะคะคุณลุงแย่ อยากให้คุณลุงนั่งแบบสบายใจนะคะเรา เราช่วยเหลือกันได้เราช่วยเหลือนะคะ ตอนนี้ยอดที่อาริโซนานะคะคือ หนึ่งหมื่นสามพัน up ขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่มีลดนะคะตายหกร้อย ห้าสิบหรือเกือบเจ็ดร้อยแล้วตอนนี้เรายังไม่ได้เช็คข่าวของวันนี้นะคะประมาณนี้นะคะ ส่วนหายยังหายอยู่หกคนนะคะคือยังไม่มีหายเพิ่มไปกว่านี้เราพยายาม เล็กๆน้อยๆเราพยายามน้ำใจนะคะมีให้กันนะคะ เรา เพื่อนมนุษย์นะคะไม่ว่าอะไรก็ช่างนะคะถ้าเจอแบบนี้อยากให้ทุกคนมีน้ำใจนะคะแต่เราก็ต้อง save ตัวเราด้วย เดี๋ยวตอนเย็นจะเก็บภาพให้ดูอีกทีนะคะวันนี้มีโรงหนังอีกแล้วนะคะคุณลุงแกจะอยู่แถวนี้นะคะแกจะไม่ไปไหนไกลแกก็จะเดินวนเวียนอยู่แถวนี้ค่ะ น่าสงสารมากเลยนะคะเราไม่รู้จะช่วยเหลือเขายังไงนะคะ ช่วยได้อย่างเดียวนะคะคืออาหารที่เราสามารถทำให้เขาได้นะคะ ความหิวโหยของคนนะคะบางครั้ง เราก็ต้องเข้าใจนะคะเหมือนเราอะค่ะ เขาไม่มีบ้านอยู่เขานอนตามถนนเรื่อยเปื่อยเขาอยู่ของเขาแบบ ไม่เขาอยู่ของเขาแบบเออ ไม่มีที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้คุณลุงเอาหน้ากากไปไว้ไหนนะคะคุณลุงไม่ยอมใส่หน้ากากเลย ให้เพื่อนๆดูคุณลุงนะคะ ให้หายคิดถึงนะคะคุณลุง กลับมาหาเราอีกคุณลุงไม่คือหิวอะค่ะ คุณลุงหิวคุณลุงกลับมาถามเอ้ยฉันอยากกินอันนี้นะทำให้ฉันได้ไหม ฉันอยากกินเอ็กโรอยากกินวันทันนะเราก็ทำให้คุณลุงนะคะ